สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่ครีมเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ครีมจะชวนมาทำเมนูหมูทอดค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ทอดแบบไหนให้หมูของเรากรอบไม่อมน้ำมันเดี๋ยววันนี้แม่ครีมจะมาบอกเทคนิคค่ะ หมูทอดสูตรนี้ทำง่ายนะคะ ไม่ต้องหมักค่ะ แล้วก็ไม่ต้องตากแดดนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ปรุงก็มีอยู่แค่2อย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะใช้เนื้อหมูนะคะ ส่วนที่เป็นสะโพกค่ะ เราก็จะนำเนื้อหมูของเรานะคะมาหั่น ก็ให้หั่นชิ้นขนาดตามชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ของแม่ครีมก็จะเอาความหนาบางประมาณนี้ค่ะ ส่วนความยาวก็ประมาณ ก็ให้เราหั่นลักษณะเป็นเส้นนะคะ เวลาทอดออกมาจะได้สวยค่ะ ของแม่ครีมก็หั่นเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมปรุงกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้เครื่องปรุงอยู่ที่2อย่างค่ะ ก็จะเป็นซอสนะคะ ซอสปรุงรสฝาสีน้ำตาลค่ะ เป็นซอสถั่วเหลืองของยี่ห้อภูเขาทองนะคะ แล้วก็จะเป็นหมูค่ะ เนื้อหมูสะโพกที่เราหั่นไว้นะคะแม่ครีมใช้อยู่ที่5ขีดนะคะ หรือว่า500กรัมค่ะ ซอสปรุงรสนะคะแม่ครีมใช้อยู่ที่5ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะ ตามต่อด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมแม่ครีมใช้อยู่ที่5กีบค่ะ เราจะทุบนะคะ เราจะไม่โขก เราจะเอาแบบพอหยาบๆค่ะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะแม่ครีมใช้อยู่ที่5กีบค่ะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับทอดหมูของเรานะคะ จากนั้นค่ะเราจะใช้ช้อนนะคะ คนค่ะ ไม่ต้องขยำนะคะ เราจะคนพอให้ส่วนผสมของเราเข้ากันแค่นั้นพอค่ะ ก็ให้คนจนกว่าส่วนผสมของเราจะเข้ากันดีนะคะ พอเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูของเราไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ1ลิตรค่ะ จากนั้นให้เราเปิดไฟใช้ไฟกลางนะคะ เราก็จะรอจนกว่าน้ำมันจะร้อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่หมูของเราลงไปนะคะ ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อน เพราะว่าจะทำให้หมูของเราอมน้ำมันค่ะ ค่ะ น้ำมันของเราก็เริ่มที่จะร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำหมูของเราลงไปทอดเลยค่ะ เราก็จะใส่เนื้อหมูของเราลงไปทอดทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันของเราเยอะค่ะ เทคนิคอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือให้เราใช้น้ำมันนะคะ ให้ท่วมเนื้อหมูนะคะ จะทำให้เนื้อหมูของเรามีความกรอบ แล้วก็สุกทั่วกันดีค่ะ สีของเขาจะสวยนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ ก็ให้เราแบ่งทอดสัก2รอบค่ะ จะทำให้หมูของเราสุกแล้วก็กรอบทั่วกันดีนะคะ ค่ะ เราก็จะเว้นระยะในการคนนะคะ พอให้หมูของเราสุกเราก็จะหมั่นคนกลับด้านค่ะ เพื่อให้หมูของเราได้สุกทั่วกันดีนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าหมูของเราจะสุกเหลืองดีนะคะ ค่ะไฟนะคะแม่ครีมก็จะใช้ไฟกลางนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเกินไปจะทำให้หมูของเราไหม้ค่ะ เขาจะไหม้ก่อนสุกนะคะ ก็ให้เราใจเย็นๆนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูของเราจะสุกค่ะ ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ก็จะทำให้น้ำมันกระเด็นได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องทอดใจเย็นๆค่ะ เราก็ทอดมาได้สักพักแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าเนื้อหมูของเราก็เริ่มที่จะสุกแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ให้หมั่นคนนะคะ อย่าเว้นค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเว้นระยะนะคะ จะทำให้หมูของเราไหม้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องหมั่นคนค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้หมูของเราสุกแล้วก็กรอบทั่วกันดีค่ะ ค่ะเราก็ทอดหมูของเรามาจนได้สีตามต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักหมูของเราขึ้นเลยค่ะ ค่ะก็ให้เราทอดให้ได้สีตามต้องการเลยนะคะ ของแม่ครีมก็จะชอบสีเข้มๆประมาณนี้ค่ะ ค่ะตอนนี้กลิ่นของเขาก็หอมยั่วมากเลยนะคะ ก็ให้เราตักขึ้นแล้วก็ให้สลัดน้ำมันเพื่อไล่น้ำมันออกด้วยนะคะ จะทำให้หมูของเราไม่อมน้ำมันค่ะ ค่ะสังเกตได้ว่าหมูของเราจะไม่อมน้ำมันนะคะ สีก็สวยน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้เขาเย็นตัวเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูหมูทอดนะคะ สูตรนี้กรอบนอกนุ่มในค่ะ หมูของเราไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ สีสันของเขาก็น่าทานมากเลยค่ะ มีกลิ่นที่หอมนะคะ มีความอร่อยลงตัวพอดีค่ะทำง่ายนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะ ใช้ส่วนผสมแค่2อย่างเท่านั้นนะคะ ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูค่ะ